เจ็บแบบนี้โทรหาหัวหน้าดีกว่า
เฮ้ยเจ็บก็ออกไปเฮ้ยเจ็บก็ออกไป
เมื่อไรก็โทรมานะโทรมาไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยา
อ่านักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราสี่แยกซอยเจ็ดนะวันนี้เราจะมายืมเกมจากช่องพี่เทพลีลาหน่อยนะครับก็จะมาวัดไหวพริบแล้วก็วัดดูด้วยว่าใครฉลาดน้อยที่สุด
ดูแลโง่ๆนะใครที่แพ้เนี่ย
แล้วนึงนะเล่นเกมทีไรกูเหมือนคนโง่ทุกที
ไม่ได้ไม่เหมือนไม่ได้เหมือนไม่เหมือนเลย
เอากูมาฆ่าพวก
ใช่เลย
โอเคครับเราไปเล่นเกมกันดีกว่าครับผม
กติกาผู้เล่นห้ามพูดคำที่อยู่บนหัวตัวเองผู้เล่นที่ทำให้ผู้เล่นอีกฝ่ายพูดคำบนหัวได้จะได้รับหนึ่งคะแนนแต่ถ้าหากไม่ถูกใครคิวแล้วสามารถทายคำบนหัวตัวเองถูกต้องจะได้รับสองคะแนนเท่านั้นยังไม่สะใจเราจะมีไม้หนีบให้ผู้เล่นเหน็บไว้หากใครโดนผู้เล่นอีกฝ่ายคิวก็จะโดนไม้หนีบอีกฝ่ายมาหนีบตัวเองแต่ถ้าทายคำบนหัวถูกก็สามารถเอาไม้หนีบออกได้หนึ่งตัว
วันหนึ่งอ่ะ
ที่นี่ก็คง
ริวนอนวันละกี่ชั่วโมง
สอง
ใช่เปล่านอนวันละสองชั่วโมงเหรอ
ใช่
อืม
เวลานอนนี่ไปนอนที่ไหนพี่
อืมสำหรับพี่เหรอ
ใช่
สำหรับพี่เหรอ
ใช่
ก็นอนอยู่ที่บ้านแหละนอนอยู่ที่บ้านแหละ
ใครก็ตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รักแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเอง
โอ้
ด่าเขาโง่มึงก็โง่ควาย
โหจริงๆกูโคตรอยากจะคิวเลยอ่ะ
เออโดนคิว
ใครนะใครงอนะ
ไอ้ที่นี่โง่สุด
โคตรอ่อนเลย
เจ๊กูไม่อยากเล่าให้ฟัง
ไม่มึงมึงคุยกับใคร
เอาคุยพวกไง
ไอคอนเทนต์ไหนใครซวยอ่ะพี่ชอบคอนเทนต์ไหนที่สุดของช่องเรา
พี่หมูพี่หมู
พี่หมู
ใครซวยอะไร
ไปถ่ายตอนไหนกับพี่หมูอ่ะ
เอาแล้วใครเอาแล้วใครเอาไม่ใช่ ด่าเขาโง่มึงก็โง่ควายควายควาย
ตายแล้ว
ตายแล้ว
โง่ควาย
ใครได้คิวเร็วได้คิวใช่ไหม คิวคิวถอดถอดถอดอะไรพี่ติ๊ก
เฮียอะไรวะ
ช่วงเนี้ยบอกบอกว่าให้พี่เจพักผ่อนบ้างพักผ่อนนอนเยอะ
อยู่กับลูกกับเต้าแล้วรักครอบครัวแล้วช่วง ปิดเทอมเนี่ยมึง
เชียงใหม่ ไปเชียงใหม่ไปเชียงใหม่เชียงใหม่ไปเชียงใหม่ ไปเชียงใหม่
ไปเชียงใหม่ เอา อย่างนี้กูหนีบให้มันวะอย่างนี้กูหนีบให้มันวะ
ใช่พี่เจคิวหนีบเลยพี่เจคิวหนีบเลย
คนละอันเลย
สุดยอดถือว่าสุดยอด
รีบโอ้โห
นอน
โอ้
โอ้โหดูดิโอ้โหดูดิ
แม่ ลูกใครวะ นะกูนอนตีสองใช่ไหม กู
มึงคุยกับใครพูดเสียงดังๆหน่อยดิ
วันนั้นกูนอนตีสองกูตื่นมาอยู่ดีกูก็
เอ้า
เอามามากูนึกไม่ออก
ติ๊กเจ็บ
วันนั้นกูนอนตีสองน้องกูก็รู้สึกตัวขึ้นมากูก็คิดว่าแม่งใครมาทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัสที่ไหนได้อะเมียกูแม่งรักหลักกู
แค่นี้ใช่ไหมที่มึงจะพูด
ใช่
เขาให้ถาม
อยู่ๆก็อยากเล่า
เล่าเล่าเล่าเรื่องให้ฟัง
เออ
เจคืนนี้ไปท่าช้างกันไหม
อืม กูแฮง
ไปทำอะไรมา
ไปออกกำลังกาย
แหงพ่อ
มันเหนื่อยเหนื่อยจน
คืนนี้เรา
ไม่มีไอ้เหี้ย
มึงพักผ่อนน้อยเกินไปเว้ยเพื่อน
อืม
เออ
กินอะไรกันดี
ไปวะ
ขี้ขี้ กินขี้
มึงชอบกินขี้เหรอ
ใช่ พี่ชอบกินอะไร
กูกินขี้กับมึงกูกินขี้กับมึง
เออ เออ
ส่วนคนส่วนใหญ่แล้วอ่ะคอนโดอ่ะเขาห้ามเลี้ยงสัตว์ชนิดอะไร
อืม
เลี้ยงลูกด้วยนม
อ๋อ
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โอ้ยรู้ หลังหลังกล้องพางงอะสัตว์อะไรผมก็ต้องพูดไงโอ้
อืม
พี่ติ๊ก วันนี้รีบกลับบ้านไหม
ว่า อ่า เมียกูไม่ได้ไปไหนที่เดิมของมันเหรอ
เหรอ
ที่ไหน
แล้วที่ไหนอ่ะ โฮมโฮม
โอ้โห
รู้แล้วรู้แล้ว
มึงคำว่าอะไร
ไม่รู้สิ
รถที่มึงขี่เนี่ยเป็นชื่อใครวะ
ริว
แล้วมึงได้มาได้ไง
ซื้อ ซื้อ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อันนี้ต้องขอพูดนิดนึงนะอันนี้ต้องขอพูดนิดนึงนะ
ว่า
ไม่น่าเชื่อว่าแม่งจะคิวได้อะ
กูรู้ของกูแล้วไม่แดกกูหรอก
อ่ะ อ่ะ
อ่าถามถามผมมาได้เลยครับ
เมื่อก่อนขายแล้ววะ
อะไรนะ
เมื่อก่อนขายแล้ว
เฉาก๊วย
มีแบบ เอาไว้ให้คนอื่นบ้างวะขายไม่หมดอย่างเงี้ยมีวะ
ขายหมดตลอดนะ
ใช่เหรอเห็นเขาเททิ้ง
ไม่ใช่แบรนด์กู กูไปรับแฟรนไชส์เขามาอีกที
โอเคครับหมดเวลาครับเกมสอง
เฮ้ยของกูอะไรวะ
อ่าได้พี่ติ๊กก่อนพี่ติ๊กบอกว่าพี่ติ๊กรู้แล้วนะคำของพี่
กูน่าจะว่านแหละ
เออไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
ให้แกดูก่อนครับว่าอะไร
ก็มันพูดแต่กูเลยโฮมไว้ก่อน อ้าวรีบ
เอาไม่เจพี่เอาไม่เจคำว่าอะไรพี่
ดีเหรอ เมา เที่ยวกิน อุ้ยเชื่อกินกูไม่หลุดได้ไงวะ
เจ
ครับ
ไม่โดนแบบพวกผมบ้างเลยเหรอ
กูเห็นพวกมึงแล้วกู โนดีกว่า
มันรู้แล้วแน่เลย
ว่ามาเพื่อน
ลองลองไหมลองเปลี่ยนเอาของกูไปให้มึง
โน่โน่คอยว่ามา
โอ้เจ็บนี่เจ็บ
ใครออก
เจ็บแบบนี้โทรหาหัวหน้าดีกว่า
เฮ้ยเจ็บก็ออกไปเฮ้ยเจ็บก็ออกไป
เมื่อไรก็โทรมานะโทรมาไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยา
ตอนในมึงรู้ข่าวป้าแหววอ่ะว่าป้าแหววตาย
เอาไปเวนั้นเลย
ใครเป็นคนบอกวะ
ยีด
อ๋อไม่ว่าไม่
ยีดพี่สาวกูเป็นคนบอก
เขาฝันเหรอ
ลองติดลองหนีบใต้คางหน่อยเลยพี่
เอาไปหาพ่อไง
อ่าโดนด่าฟรี
โดนด่า
โดนด่าฟรีเลย
กูไม่น่ารีบตายเลย
วิถามมั้งดิอยากรู้คำบนหัวถามผมมั้งดิ
รู้แล้ว
อืมมึงชอบอะไรในสวนสัตว์ถ้ามึงไป
ต้นไม้ต้นไม้ วิถามมั้งดิอยากรู้คำบนหัวถามผมมั้งดิต้นไม้ สวนสัตว์เราต้องเลือกสัตว์ดิตายแล้ว โดนคิวง่ายยังวะ โอ้ไม้
ให้สองเลยได้ปะ
โอ้ยอันเดียวก็พอแล้วโคตรโกงเลย
โง่
อ่ะเอาแบบนี้ดีกว่า
ว่า
เหลือสามคนแล้ว
อืม
มึงกูเนี่ยมึงว่าใครออกคนแรก
ไอ้เร็วออกก่อน
แล้วมึงว่าใคร
ผมก็ว่าพี่
เอาพี่ออกก่อน มึงว่าใครนะเมื่อกี้
ไอ้เร็วออก
แล้วมึงว่าใคร
ผมว่าพี่
โอ้โคตรง่ายเลยเฮีย
อะไร
ลอง
มึงไปเน้นน่ะไปเน้นคำอ่ะนะ
โอ้ยดีขึ้นเยอะ
ของกูแล้วแล้วมึงกระซิบดิ ถาม
ครับอ๋อดู โอ้คำ
โอ้ย กูจะพูดอยู่แล้ว
ได้
ออก
เฮ้ย
อันนี้รู้ว่ากูหรือว่าอะไร
บูไว้เจไอ้สัตว์
นี่อ่ะฟอกเนี่ย
อะไร
ไอ้ไว้
ไปถามมาเนี่ย
จะขอดึงดังดึงดัง
อ๋อ
ว่าจะรักเธอตลอด
หัน มามามาหากูหน่อยดิยังมองไม่เห็น
พี่อาร์ต
อืม
ผมว่าพี่มากไปพี่ ตลกมากไป
มึงด่ากูปะเนี่ย
โอ้โหด่าเลยเหรอ
อันนี้ส่วนตัว
เดี๋ยวนี้เป็นเกลียวใหญ่แล้วนะมึงอ่ะ
ระหว่างติดติดเหล้ามึงติดอะไร
อ่ากูรู้แล้วมึงหมายถึงอะไรกู
อ่า
แบบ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 
พี่ติ๊กพูดดังหน่อยพี่
ชอบ
แล้วแล้ว
โอ้งี้มูออกด้วยอ่ะ
เฮีย ติดเสื้อด้วย
อุ้ยเลิกเถอะ
เฮ้ย
เอีย อุ้ย อ่ะต่อต่อ
อันนี้เล่นจริง
มึงเคยดูหนังไททานิกใช่ปะ
อืม
เคยดูปะเขาบอกว่า
ที่นางเอกที่นางเอกติดอยู่ในโถส้วมใช่ไหม
ไม่ใช่นั่นมันในนี่
เหี้ยต้นมู่หลานไอ้เหี้ย
นั่นผีชีวะต้องถามว่าเนื้อเรื่องไททานิกเนี่ยเกี่ยวกับอะไร
เรือล่ม
ถ้าถามว่าเกี่ยวกับอะไรเหรอ
อืม
คู่รักคู่รัก
อ่าคู่รักแล้วมีคนตายปะ
เออ ถามใคร
ถามมึงไง ถามมึงไงไอ้เหี้ยมีคนตายเปล่า
อ๋อ อ๋อดูไม่จบอ่ะ
ไม่ดูถึงเรือตอนเรือจมเลยเหรอ
โอ้ยดูแค่ฉากตอนอยู่บนรถอ่ะ
ถีบถีบหน้า มึงนี่เยอะนะ
กูว่ากูไม่มากไปหรอก
รู้แล้วเหรอ
เออรู้นะเพลงไหนที่มึงชอบเพลงไหนที่
เออรู้แล้ว เพลงขอเพลงขอ
เพลงขอเพลงขอ
ขอใครได้ไหม เขาอยู่อย่าง
ร้องไงวะ
มึงจะไปย้ำทำเหี้ยอะไรวะ ไม่ใครคิว
ผมคิว
ไอคิว ใช่ฮะไอคิว
ผมคิว
Oh, hell no!
ผมคิวผมคิว
ไม่ หันกลับมาที่ไททานิกก่อนตอนท้ายอ่ะคนที่อยู่บนเรือประมาณสองพันคน
คนเพียบเลยครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนสุดท้ายอ่ะแจ็คกับโรสอ่ะ
อืม
โรสอยู่ข้างบน
นะ
แจ็คอยู่ข้างล่างรู้ป่ะทำไมแจ็คไม่ได้ขึ้นมา
ล้นเอาตีนเหยียบหัวแจ็คไว้จำได้ช็อตนี้กูดูมา
ก็เลยขึ้นมาไม่ได้จริงจริงๆแล้วอ่ะแจ็คโดนนางเงือกดูด
ใช่
ไม่ออกอากาศไม่ได้นะพูดอย่างเงี้ย
ระหว่างไอ้เจไอ้เลียวไอ้โลมกูมึงว่าเมียมึงชอบใคร อ่ะ
กูรู้ละ
อ่ะ
กูไม่ใช่สเปคเมียกู
อย่างนี้มึงต้องจัดเพลงให้มันหน่อยละ
ดึงดันเหรอ
บอกว่าต้องฟังกี่รอบ
อ่ะ
อย่างนี้ต้องฟังกี่รอบสำหรับเมียมันอะ
ฟังเยอะฟังเยอะ
ให้มันหน่อยละ
ดึงดันเหรอดึงดันเหรอ
ใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่
ไอเราก็หลวมตัวเล่นมุกไปด้วย
เคยตุนปูนนะ
รถไฟเหรอ
รถไฟเหี้ยอะไรตุนปูนอ่ะตุนปูน
โอเคครับหมดเวลา
เอาเฮ้ย
ให้เร็วก่อน
จบ
จบ จบเลยเร็ว ไม่ให้พี่กระดาษก่อน
ดึง
พี่อาร์ตอ่ะ
เยอะ
พี่ติ๊กอ่ะ
น่าจะชอบชอบ
ชอบ
เออผมคิดว่าเขารู้นะ
มึงแบบโง่ได้แบบเนียนมากอ่ะ
ระหว่างติดติดเหล้าติดอะไร
อ่ากูรู้แล้วมึงหมายถึงอะไรกู
เอามึงว่ามันโง่เนียนมา มึงว่ามันโง่เนียนมาติด
ไม่ตอบไม่ตอบ
ออกแล้ว
ไอ้เหี้ยระแวงไปหมดแล้ว
เฮ้ย
ไม่พอพวกมึงลมถามกูว่าคิดว่าเมียกูชอบพวกมึงไหมกูเลยคิดเดี๋ยวแม่งเป็นคำชอบอ่ะกูเลยว่าอ๋อพวกไม่ใช่สเปคเมียกู
อุ้ยเจ็บอ่ะ มึงเปิดก่อน
ให้ผมเปิดอีกแล้วเหรอให้ผมเปิดอีกแล้วเหรอ
ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจากไป
โอ้โห กูสาพูดพอแล้วนะเนี่ย
เปิดเลย
โอ้โหเปิด
เอากูก็ได้เอาแล้วหา
เสียงโทรศัพท์ใครอะพี่ เสียงโทรศัพท์
อะไร อะไร
มีอะไรจะทำร้ายเธอ ไม่เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง
อะไร อันนี้ผมได้คุยป่ะ
อ่าลองดิผมว่าเดี๋ยวเร็วเลย
โอ้ย
สาม
โอ้ย
กูมีสถิติสูงสุดนะเคยเอาเคยเอา
อยากกินแค่กะลาปอกินกับแกงกะหรี่ปออยากกินกระบชีอะไรกินน่ากินน่ากิน
เอาเอาคิดว่าอะไรคิดว่าอะไรคิดว่าอะไร
เคย
โอ้โหกำลังจะโม้กำลังจะโม้
ฆ่าตัวเองอ่ะโอ้ยเหี้ย
อันเนี้ยโง่
ไอ้ว่าพี่ตีตัวเองอันนึงเออกูรู้นะนี่กูดีอ่ะกูบอกกูหรอก
อ่ะ เมื่อคืนคุณไปเที่ยวคุณเอาใครไปด้วยเอาใครไปตอบเขาดีๆแฟนหรือเมีย
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่มีสถานะแกเฉียดเฉียดแน่เลยคำบนหัวเนี่ย ผมขอถามพี่มั่งพี่พี่เจว่าพี่เจเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะป่ะเสียงแบบแบบไหนที่พี่ว่าว่าว่าเพราะ
โดนจับไล่เฮีย
เสียงเสียง
เสียงกุญแจดังบ้งลังเสียงกุญแจดังบ้งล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 ัง
เอาดีไป นี่
อ๋อใช่ไม่รู้สึก เกี่ยวเกี่ยว
อยู่เรื่อย
ไปดิ
อ๋อ ชาไม่รู้สึก
ว่าคำมึงคืออะไร
เมีย
คนมั่วเลย
ก็มีแฟนเมีย
ดูเอาดูเอา
เอา
เอาใครไปมั่งเอาใครไป
โอ้ยรอด
ผมคิดว่าจะตอบว่าไม่ได้เอาใครไปอะพี่
พี่โลม
ครับ
คืนนี้เราไปไหนกันดี
กลับบ้าน กลับบ้านดิ
เมื่อคืน เอาใครไปเที่ยวอีกทีนึง
เอาไปไว้คำเดิมอยู่
ระดับทีมงานไม่ใช้เอาคำว่าพยาบาลหรอกพี่
เฮ้ย
รอดเว้ยยังรอดอยู่
ไม่มึงยังเล่นด้วยปะเนี่ย
เออถามไม่ถามกูอ่ะเออ
ไม่หันหน้ามาหาเลย
อ่า
ถ้าลูกพี่มาอยากบอกกับลูกพี่ว่าอะไรพี่ ลูกพี่
ลูกพี่ไหนอะลูกพี่ไหนอะ
วันนี้ผมไม่ไปโรงเรียน ต้องมาวนเวียนลูกพี่ที่จะมา
วิชายหมดแล้วเนี่ยโดนเลย
คืนนี้
อ้าวโดนลุมแล้ว
คืนนี้เราไปดื่มกันไหม
ไป
พี่ไปไหม
รอดเลย
ดื่มกันสักหน่อย
อยากอยู่เหมือนกัน
เอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรอะไร
โอ้ปากดีมากเลย
แปลว่าไอเจมส์ชอบกินใช่ไหม
ฮะ
ชอบกินเหล้ากินเบียร์แล้วเหรอสุขภาพร่างกายแย่ตอนเนี้ยต้องนอนพักผ่อนเยอะๆนะส่วนใบหน้ามึงเนี่ยตอนเนี้ยมึงคิดว่าตรงไหนโทรมที่สุด
นี่จะเป็นเลีย
หู ตอนนี้หู
พี่อาร์ตเวลามีอะไรกับเมียเนี่ย น้ำเดียวหรือสองน้
ถามแบบนี้ตอบเลยได้ไหมอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ำตอบว่าสองเหรอ
ไม่ตอบดีกว่า
คือต้องถามมึงถามไอ้เหี้ยมัน
อะไร
แล้วเวลาไปทะเล
เลยเหี้ย
ส่วนใหญ่แล้วทำอะไรกิน
เล่นทราย
กินเบียร์เล่นทรายนะ
อืมมึงไปทะเลมึงเล่นอะไรอ่ะ
เล่นขี้
ผมเล่นว่าว
โอ้
เล่นว่าวไง
เราไปเวต่ำอย่างเดียวเลยอ่ะเออไปเวเฮีย
เนี่ยพ่อหนุ่มเพย์บอย
พอถามเร็วนะอ่า สเปค ผู้หญิงของพี่เจดีกว่าอ่าดิวคิดว่าสเปคผู้หญิงของพี่เจเนี่ยต้องเป็นคนแบบไหน
นมใหญ่
เพราะอะไรอ่า
กูว่าเล่นไม่อื่นดีกว่า
แต่ละคนน่าจะรู้คำแล้วมั้ง
ไม่รู้หรอกมั้ง
อ่ะงั้นหมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวให้ทายกันเลยเริ่มที่พี่เจเพราะพี่เจไม่รู้คำพี่นั่นรู้ไหม
ปากเหรอ
โอ้โหรู้เหรอ
เก่งเฉยเลยอะ
รู้อะไรพี่รู้คำรู้จักอะไร
ไอ้ที่นี่อวัยวะแล้วไอ้ที่นี่อะไรปากอะไรตอนแรกเนี่ยแหละปากดีนะ
โอ้ ปากดีมากเลย
แสดงว่าไอเจมัน
ปากดีมากเลย
แสดงว่าไอเจมัน
ต่อยแม่งเลย
อ่ะเร็วอ่ะ
ชอบ
ตอบแล้ว
อ้าวเร็วรู้อยู่แล้ว
เออ
ไอ้ลองอ่ะ
ไม่รู้เลย
อ้าว
ไม่มีอะไรในหัวเลย
มึงทำไมไม่ตายวะเนี่ย
เออ
เมื่อกี้พี่เจถามผมว่าพาใครไปดื่มไหมเที่ยวเหรอเที่ยวเหรอ
อืม เออเที่ยว
เฮียไม่หลุดว่ะ
เก่งนะ ทฤษฎีนะเนี่ย
พี่อาร์ต
อันนี้ใครตอบได้ดูโง่ก็ได้สามคนแล้ว น้ำ
มึงก็ถามคำถามมาสองคำถามมึงถามมึงถามแปลกไอ้เหี้ย
เออพี่จะกินน้ำปุ๊บ
กูถามคำถามไปจี้มันเองไอ้เหี้ย
ไอเจมาซ้ำเลยไปเที่ยวทะเลไปเล่นอะไร
กูถามกูโง่ยังรู้เลยไอ้เหี้ย
เปล่ากูบอกไปเที่ยวทะเลไปทำอะไร
เออ
เอาละครับเกมทายคำก็จบไปแล้วนะครับผมก็พอรู้นะว่าใครเป็นยังไงอะเนาะ
อ่า เฮ้ยสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายผมเหลืออันเดียวสุดท้ายผมเหลืออันเดียว
เฮ้ยเหลือกี่อันนะเอาถอดทำไมอะ
เอาแล้วต่อ
ทายอยู่
เดี๋ยวบอกสปิริตไง
คัดคัด
โอ้
ทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อเนื่องเลย
ไม่เอาไม่เอามันกันนะครับ
เข้าแคบเลยเข้าแคบ
เข้าแคบเข้าแคบเข้าแคบ
โอเคก็คลิปต่อไปพวกเราก็เหมือนเดิมนะก็จะมาเรื่อยๆถึงแม้ว่าพวกเรายังไม่ค่อยเติบโตนะเราก็จะมาเรื่อยๆจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าทุกคนจะรู้จักเรานะครับผมขอบคุณช่องเทพลีลาด้วยนะครับก็เป็นคอนเทนต์ที่ดีพวกเราเลยอยากโชว์ไหวพริบกันด้วยนะครับก็คลิปต่อไปจะมีอะไรก็รอติดตามฝากกดไลค์
ลองเล่น
subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ